โอ้หอมครับช่างเอี่ยวเบิร์นยางครับ เนี่ยเฮ็ดให้เขาด่า ยางเบิดงวดนั่นน่ะเบิร์นยางไหม
บ่
เบิดงวดอยู่
ยางยังวันเบิดงวดเลย
เออเฉพาะยางเลยบ่เกี่ยวกับรถเด้อ เดี๋ยวไฟแนนซ์มันยึดยางขึ้นเด้อ
ใส่คุ้มเลยล่ะ
เออจะบังให้เดี๋ยวน้องดำเดี๋ยวน้องดำ แล้วพี่มีที่บังแดดให้
อันนี้จะบอกว่าที่ประเราอย่างนี้ก็คือให้เราทำเพจให้นะคะทุกคน
จากใจล้วนๆดูแลจากใจ เออ เฮ้ยเราจะติดแดงไหม นะมาอยู่กันวะ
อยากได้เกี่ยวเนี่ยนะ
ฮะ
รีบรีบรีบนะ อยากแรงอยากแรง รถเขาจะมาจอดที่ เดี๋ยว รถยางหน่อย ย้ายกันรถยาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาล่ะเขา burn ยางคือเจ้าของแล้วปะนี่ เนี่ย burn ยางโชว์หน่อยว่ะ ไปไปไปขึ้นไป burn ยางเร็วๆโอ้ยยางทั้งแล้วนี่
เปิดเลยเป็นเลยกูเขาขาด ไอ้รถเล็กไปเปิดไม่ได้ครับ
กลัวอะไรโด
ฮะ
กลัวอะไรโดไม่ต้องกลัว
เราขาดบันไลไหม
น่า
ไหนเบิร์นยางโชยเลย
ในรูปเมียแกล่ะ
พี่จ๋าขอสติ๊กเกอร์หน่อยวะสามใบ
อุ้ย
เกอร์
เดี๋ยวเจสิมาก็ตีรถอ่ะ
เออสติ๊กเกอร์ไหม
มี
ขอเลยสามใบเลย
พี่เดี๋ยวให้รีวิวเมีย รีวิวเมียกับลูกเหรอ เดี๋ยวให้ตะดมรีวิวให้ตะดม
ครับครับผู้บ่าวครับโสดครับโสดผู้บ่าว คนโสด
ไหนไหนเมียกับลูกอยู่รถคันไหนนี่
ต้องถามว่าคนไหน
คนไหน
ไปไปเอาสติ๊กเกอร์เจ้ามาสามใบเลย
ไหนไหนแกขึ้นรถอยู่รถคันไหน
นี่งานเจ้าไหม
ขายไหมนี่ ขายบ่ ฮะ เอา10 ล้อบ่ขายเอา10 ล้อบ่
ไหนช่อง
ยังไม่ดังยังไม่ดัง
เฮ้ย
ให้ช่องดังก่อน
ติดรีวิวให้ล่ะ
ฮะ
ไม่จะ
ย่อใจเลย
เฮ้ยเกินมาเซ็งกูไว้
เอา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  เอาเอา
เออเต้าไว้จะดูจะ ได้กี่ร้อยได้ เกี่ยวนั้น 600ได้ไหม ดมจริงไหมว่าได้700ได้
70
โอ้ย70เกี่ยวไหนเจ้าของ
เดี๋ยว นี่ปั๊มเล็กไหมปั๊มเล็ก ปั๊มเบอร์16 18อ่ะ
ปูนเอ้ยพี่น้องผมอ่ะ
นั่นแหละ
เยอะแยะ
เอาซื้อ
อะไรมี
อะไรปั๊ม
ปั๊มมี ต้องไปไล่รอบไหมรอบมันไม่ได้
ปั๊มอะไร ปั๊มปั้นหนาเนาะ ปั๊มคอมพิวเตอร์เนาะ
สำคัญไม่มีเงินซื้อนะ
เห็นเขาส่งสการปะ เขาส่งสการ
บีบเลยนะบีบเลย
อันนี้ส่งสการสร้างเอี่ยวนะครับเด้อส่งสการ เสียงมันคมเหมือนกันเนาะ เสียงมันคมดีว่ะ พ่อพี่น้องใครอยากได้แล้ว